ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ชื่อคุณเปียกนะคะดูอันไหนก่อน ที่ ส่งมาขายค่ะมามาเช็คกันว่ามีเหรียญอะไรมาบ้างนะคะเนี่ยค่ะ ท่านนี้นะคะท่านส่งมาหลายครั้งมากแล้วท่านส่งมาเกือบเป็นสิบแล้วมั้งท่านจะมีเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะได้อะไรมาเหมือนประมาณเดินหาซื้อตามบ้านหรืออะไรไปนั้นไม่เข้าใจแต่รู้ว่าเขาได้แบบนี้มาบ่อยบ่อยมาก อ่า เดือนหนึ่งส่งประมาณสองถึงสามครั้ง เนี่ยเหรียญจิ๋วๆเห็นไหมคะ อันนี้คือเหรียญ ห้าสตางค์สองสี่เก้าสามเหรียญจิ๋วนะคะเหรียญแค่นี้เองค่ะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เล็กๆนิดเดียวค่ะ เอาไปให้เยอะห้าสตางค์ค่ะห้าสตางค์สองสี่เก้าสาม รับซื้อนะคะเหรียญละสิบห้าบาทเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูกับเหรียญอะไรดีเหรียญห้าสิบตังค์ เนี่ยเล็กเหรียญห้าสิบตังค์ปัจจุบันเห็นไหมคะเล็กมาก ยังยังอุตส่าห์หลงเหลืออยู่เนาะปีสองสี่เก้าสามนับมาถึงปีนี้ตั้งกี่ปีแล้วค่ะนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท อยากรับซื้อสูงๆเหมือนกันแหละแต่ไปขายต่อไม่ได้ค่ะก็ขายซื้อมาสิบห้าค่ะขายออกอาจจะสักสิบแปดโดยประมาณ นะคะเหรียญห้าสตางค์ทองเหลืองนะคะพศสองสี่เก้าสามดูให้ดีนะคะถ้าเป็นสองพันห้าร้อยนะคะเหรียญละหนึ่งบาทค่ะเหรียญเท่ากันเหมือนกันคล้ายๆกันอย่างนี้เลยนะคะถ้าเป็นสองพันห้าร้อยจะรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทอันนี้สองสี่เก้าสามค่ะรับซื้อเหรียญละ สิบห้าบาท ค่ะมาดูกันต่ออันนี้เหรียญต่างประเทศลิงคอนอันนี้ก็ ไม่เป็นเป็นเหมือนสตังค์บ้านเราอะค่ะ เป็นเหมือนเศษตังค์บ้านเราอะเหมือนเหรียญยี่ห้าห้าสิบตังค์บ้านเราแหละนะคะเหรียญนี้โอเคก็เก็บไว้ไม่มีอะไร มาดูถุงนี้อ่ะ เช็คไปทีละถุงเนาะ เหรียญเอ่อ ทองแดงนะคะ เหรียญทองเหรียญสตังสตังรู เนื้อทองแดงค่ะสตังรูเนื้อทองแดงรับซื้อเหรียญละ แปดบาท นะคะสตังรูตังรูเขาก็จะมีสามเนื้อสี่เนื้อด้วยมีดีบุก นิกเกิลแล้วก็ทองแดงนะคะอันนี้สตังรูทองแดงค่ะรับซื้อเหรียญละแปดบาทนะคะทองแดงส่วนเหรียญนี้ค่ะดีบุกอ่านิกเกิลค่ะขออภัย เหรียญสตังรูนิกเกิลค่ะรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทนะคะ ทองแดงแปดบาทนิกเกิลเจ็ดบาทค่ะถ้ามีเงินนะคะสตังรูเงินรับซื้อเหรียญละสี่สิบบาทค่ะสตังรูเขาจะมี แยกออกไปเป็นถ้าเป็นดีบุกนะคะไม่ไม่รับซื้อไม่เป็นราคาค่ะเขาผุ นะคะเหรียญดีบุกเหรียญ พูดแล้วก็หยิบมาให้ดูเลย เนี่ยค่ะ ดีบุกแบบนี้ไม่เป็นราคาไม่ได้รับซื้อนะคะเขาผุ ค่ะสรุปอ่ะสรุปเหรียญสตังรูนะคะเหรียญสตังรูดีบุกไม่รับซื้อเพราะผุสตังรูทองแดงรับซื้อเหรียญละ แปดบาทสตังรูนิกเกิลรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทสตังรูเงินรับซื้อเหรียญละสี่สิบบาท